ยินดีต้อนรับกลับสู่ Thai Car Drive ช่องรีวิวรถยนต์ที่ครบเครื่องที่สุดในประเทศไทย วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Honda HR-V 2026 รุ่นใหม่ล่าสุด SUV ขนาดกระทัดรัดยอดนิยมของ Honda ซึ่งในเจเนอเรชันใหม่นี้ Honda ได้ปรับโฉมใหม่ทั้งหมดมาพร้อมดีไซน์ที่สดใหม่และสปอร์ต แต่ยังคงความใช้งานได้จริงตามสไตล์ของ HR-V เริ่มจากภายนอก Honda HR-V 2026 ผสมผสานความหรูหราและสปอร์ตได้อย่างลงตัว ด้านหน้ากระจังหน้าที่โดดเด่นเป็นจุดสนใจ พร้อมไฟหน้า LED โฉบเฉี่ยวที่ทำให้ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัย กันชนหน้าออกแบบเส้นสายคมชัดเสริมด้วยช่องดักลมด้านล่างที่เพิ่มความแข็งแรง ด้านข้าง HR-V มีเส้นสายลื่นไหลทำให้ดูยาวและแอโรไดนามิกมากขึ้น เส้นหลังคาลาดเอียงเล็กน้อยด้านท้าย ให้รูปลักษณ์คล้ายคูเป้โดยไม่ลดพื้นที่ภายใน ซุ้มล้อเด่นชัดพอเหมาะพร้อมล้ออัลลอยสไตล์สปอร์ตที่เพิ่มความมั่นใจเมื่อมองจากด้านข้าง ด้านหลังไฟท้ายยาวเชื่อมฝาท้ายพร้อมคิ้วโครเมียมสะอาดตากันชนหลังออกแบบมีมิติพร้อมสปอยเลอร์ท้ายเพิ่มความสปอร์ต แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจของ Honda ในเรื่องดีไซน์ที่ทันสมัยและสปอร์ต รวมทั้งหมดภายนอกดูสง่างามและดุดันในเวลาเดียวกัน ทำให้ HR-V 2026 เป็นรถที่สะดุดตาบนท้องถนน ภายใน Honda HR-V 2026 มีความหรูหราและสะดวกสบายมากขึ้น แม้จะขอรีวิวสั้นๆ แต่ควรบอกว่าภายในให้ความสำคัญกับความสบาย การใช้งานง่ายและวัสดุคุณภาพสูงคอนโซลหน้าออกแบบทันสมัยพร้อมจอทัชสกรีนขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าปัดดิจิทัลให้ข้อมูลชัดเจน และปุ่มควบคุมต่างๆ วางในตำแหน่งที่เข้าถึงง่ายเบาะนั่งนุ่มสบายและรองรับสรีระ เหมาะกับการขับขี่ระยะยาวพื้นที่ภายในกว้างขวางให้พื้นที่ขาและศีรษะเพียงพอสำหรับผู้โดยสารทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ช่องเก็บของและที่วางแก้วถูกออกแบบอย่างชาญฉลาด เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานประจำวัน ภายในรู้สึกโปร่งโล่งและทันสมัยสอดคล้องกับดีไซน์ภายนอก ด้านสมรรถนะ Honda HR-V 2026 ยังคงชื่อเสียงเรื่องความน่าเชื่อถือและประหยัดน้ำมัน SUV รุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ปรับปรุงใหม่ รวมถึงตัวเลือกเทอร์โบชาร์จที่ให้แรงเร่งดีและประหยัดเชื้อเพลิง ระบบช่วงล่างถูกปรับจูนเพื่อให้การขับขี่สมดุล ทั้งนุ่มสบายในเมืองและมั่นคงบนทางหลวง พวงมาลัยมีความแม่นยำให้ความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในซอยแคบและถนนกว้าง ระบบเกียร์ CVT ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลสำหรับผู้ที่ต้องการความคล่องตัวมากขึ้น มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเสริมความยึดเกาะและการควบคุมในสภาพถนนต่างๆ นอกจากนี้ HR-V 2026 ยังติดตั้งเทคโนโลยี Honda Sensing เพื่อความปลอดภัยเช่นระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบ Cruise Control อัจฉริยะระบบเบรกป้องกันการชนและอีกมากมาย เพิ่มความมั่นใจทุกการเดินทาง สรุปแล้ว Honda HR-V 2026 เป็น SUV ขนาดกระทัดรัดที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นภายในที่สะดวกสบายและทันสมัยและสมรรถนะที่น่าเชื่อถือไม่ว่าจะขับในเมืองเดินทางประจำวันหรือทริปสุดสัปดาห์ HR-V รุ่นใหม่นี้ตอบโจทย์ทั้งความสวยงาม ความใช้งานได้จริง และความสนุกในการขับขี่ ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ขนาดกระทัดรัดในปี 2026 Honda HR-V เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจด้วยดีไซน์สปอร์ตภายในทันสมัย และการขับขี่ที่นุ่มนวลเป็นรถที่คุ้มค่าและครบเครื่องสำหรับทุกไลฟ์สไตล์ อย่าลืมติดตาม Thai Car Drive สำหรับรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดข่าวสาร และการเปรียบเทียบรถยนต์พร้อมกดไลค์คอมเมนต์และสมัครสมาชิกเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต ถ้าต้องการฉันสามารถทำ prompt สำหรับ thumbnail แบบมืออาชีพของ Honda HR-V 2026 ทั้งมุมหน้าหลังข้างซุ้มล้อภายใน และคอนโซลหน้าสีดำให้ดึงดูดคลิกได้ด้วยนะ คุณอยากให้ฉันทำต่อไหม